สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองสอยนักเตะสัญชาติ New Caledonia นะครับ เป็นประเทศหมู่เกาะเล็กๆ แถวออสเตรเลียนะครับผม ที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสครับ ประชากร สองแสนกว่าคนนะครับ ล่าสุดที่ผมค้นหาในวิกิพีเดีย นี่นะผมได้มาหนึ่งตัวนะฮะ ได้มาฟรีเลยนะครับ แล้วผมมาดูตรงเนี้ย มันไม่มี สัญญาในการเล่นนักเตะต่างชาติ นักเตะ foreign นะฮะ ซึ่งตัวอื่นๆจะมีนะครับ อย่างเช่น ศูนย์หน้าของผมที่เป็นชาวอาร์เจนตินานะฮะ อย่าง ตัวนี้นะครับ ถ้าดูใน contract นะจะมีคำว่า work permit อยู่นะฮะ นี่นะฮะ จะลงเล่นไปกี่เกม ไม่ได้เล่นกี่เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ถ้าเป็นตัว work permit ตัว foreign นะฮะ ตัวนักเตะต่างชาติจะมีตรงนี้นะฮะ ที่ไม่ได้อยู่ในสภาพ อี ยู นะครับ ซึ่งผมแปลกใจว่าไออเล็ก มันตามโมนานักเตะเกิดใหม่ตัวเนี้ยที่เป็นชาวนิว คาส แคลิโดเนียเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มี ช่อง work permit นะฮะ ซึ่งผมจะลอง สอยชาวแคลิโดเนียมาอีกนะครับผม นี่นะผม ได้ทำการ list รายชื่อไว้แล้วสามตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสอยตัวที่ไม่ติดทีมชาติแล้วกัน ก็ติดหมดเลยนะฮะ อ่ะติดทีมชาติครั้งเดียวนะฮะ เจ้าตัวนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตัวเกิดใหม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็น backup อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวก่อนหน้านี้ก่อนนะ ก่อนหน้านี้ผมให้ค่าเหนื่อยที่ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์เพื่อหลีกเลี่ยงการติดสัญ อ่า ติด work permit นะฮะ นี่นะฮะ แต่มันไม่มีช่อง work permit ก็เลยสงสัยว่า ประเทศ New Caledonia เป็นประเทศในสหภาพ อี ยู หรือเปล่า แต่ทำไม ประเทศเป็นหมู่เกาะเล็กๆอยู่แถวออสเตรเลีย ก็ไม่ทราบได้นะ ก็ ลองดูนะว่า ให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน ปอนด์เนี่ย จะมาไหม นี่นะ ผมให้เป็นตัว backup นะ แล้วก็ค่าเหนื่อย สี่พันสามร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์นะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า จะมาไหมนะครับ มาครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับ กด continue game ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดู นักเตะ New Caledonia นะ จะติด work permit หรือเปล่า ค่อนข้างแปลกใจนะว่า ตัวที่ผมสอยมาได้เนี่ย ทำไมไม่ติด work permit อ่า เดี๋ยว อ่ะมีเตะกันนะครับ เป็นช่วงเปิดฤดูกาลพอดีนะฮะ อาจจะยืดเยื้อสักนิดนึง ก็รอกันหน่อยนะฮะ ข่าวน่าจะมาเร็วๆนี้ครับ เป็นตัวหมดสัญญาแล้วนะฮะ สักครู่นะครับผม แต่ถ้านานเกินไปผมอาจจะ cut record ไปชั่วครู่นะ จนกว่าจะมีข่าวการย้ายทีมมานะครับ กด continue game ไปแล้วนะฮะ อาจจะช้านิดนึง ข่าวยังมาไม่ถึงนะฮะ ยังมาไม่ถึงนะ เดี๋ยวผมขอ stop record ไว้แล้วกันจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ มาแล้วครับ ไออาร์เซนีอัลเซนีซิมอนซินีเนี่ย นักเตะชาวมาซิโดเนียนี่นะครับ มานะครับ ตกลงแล้วนะครับผม ปุ๊บ กด confirm นะฮะ กด yes ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ continue game ไปครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อกี้ไม่มีตรวจสอบ work permit นะฮะ น่าจะผ่านนะครับ น่าจะผ่าน นี่นะครับมาแล้วนะครับ มาได้นะครับ ใน contract ไม่มีช่อง work permit นะฮะ ไม่มีนะครับ เท่ากับว่าอันนี้ครับ สี่พันสามร้อย ปอนด์นะครับ เท่ากับว่านักเตะชาว New Caledonia นะฮะ ที่เป็นประเทศหมู่เกาะเล็กๆ แถวออสเตรเลียนะ มาได้โดยไม่ติด work permit นะฮะ หรือว่าเป็นประเทศที่ อ่า เขาเรียกว่าประเทศที่มีฝรั่งเศสเป็นไอเนี่ย เป็น เป็นประเทศหลักอะ เขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ละ ประมาณนั้นนะครับ มาได้โดยไม่ติด work permit นะฮะ <laughs> แต่ก็ ก็ดูดีๆนะครับ นักเตะค่าพลัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมได้มาที่ผมงงว่าไม่ติด work permit อ่าค่าพลังใช้ได้นะ ผมก็เลยเอามานะครับนี่นะฮะ เป็นมิดฟิลด์นะ เอามาเป็นตัวสำรองนะครับ แต่ผมผมเข้าใจผิดว่ามันติด work permit นะ ผมก็เลยเลือกเป็น สามหมื่นห้าพัน ปอนด์นะแหม ให้ไปซะเยอะเชียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รวยนะนิวคาสเซิลก็ตามนั้นนะครับผม ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆนะฮะ อันนี้เป็นตัว Data April สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เป็น Data สองพันยี่สิบสอง October นะครับ เป็นตัวเซฟทดลองของผมส่วนตัวนะครับ ก็เซฟไอ้ Data ใหม่ๆ ก็น่าจะไม่ติดนะฮะ ลองไปหาดูนะนักเตะแถบๆนั้นนะฮะ แถวออสเตรเลียนะฮะ ฟิจิอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับการเล่นเกมนะครับ ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ